ถามเกรทนะคะถึงเรื่องของที่โดนมิจฉาชีพ
ครับ อ๋อ
อ่าที่โอนเงินมาแล้วขู่
ที่โดนเรื่องโอนเงินผิด
อ๋อในประเด็น
เรา
เขาบอกว่าให้สามก็สิบรวมไปเลยอ่ะ
อันนั้นใช่ไหม โอเคโอเคอ่ะได้คือ
อืมเอาพี่เกตก่อน
พูดดังหน่อยนะพูดดังหน่อย
อ๋อที่ที่ผมโดนก็คือคือ
พี่เกตเอาไมค์ลงนิดนึงก็ได้เกรงใจช่อง
คือผมอะไม่ไม่รู้อันนี้พูดตรงๆว่าไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพไหมเพราะตัวผมเองอะไอ้เรื่องมิจฉาชีพที่มีคนบอกให้โอนเงินคืนอะผมไม่เคยรู้เรื่องข่าวนี้
อ่า อืม
อันนี้ต้องพูดจริงว่าส่วนตัวดูข่าวแต่ว่าเห็นแต่เรื่อง call center อะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าเขาโอนเงินผิดมา แล้วเขาโอนพร้อมเพย์เหมือนเขากดเบอร์ผิดอะไรเงี้ยเราก็ไปดูในบัญชีว่า
มันเข้าไหม
เออมันมีมาจริงๆแล้วเขาก็ให้โอนเงินคืนกลับไปอะไรเงี้ยครับผมก็เอาหลักฐานเอาสลิปอะไรมาทุกอย่างแต่ว่าเออผมก็ผมก็โอนคืนกลับไปนะแล้วผมก็แค่แค่แคปหน้าจอไว้
คืน
เราเราเราก็มาโพสต์ใช่ไหมครับเราก็แค่รู้สึกว่าแบบเออเหมือนเขาแบบว่าเขาบอกเราว่าถ้าไม่โอนมาเดี๋ยวจะแจ้งความอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่
คือคือตัวผมเองอ่ะผมก็โพสต์แบบตลกตลกอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราก็โอนคืนเขาไปแล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่า มีคนมาเตือนมีคนมาเตือนว่าอย่าอย่าโอนคืนนะอาจจะเป็นมิจฉาชีพซึ่งผมก็
ห้าร้อยบาท
เพิ่งรู้ว่าอ๋อเขามีแบบมิจฉาชีพหลอกแกล้งว่าโอนเงินผิดแล้วก็
มา
อืมให้โอนคืน
ให้โอนคืนอะไรเงี้ยอันเนี้ยเพิ่งรู้จริงๆอันนี้ต้องขอบคุณแบบโลกโซเชียลมากๆแล้วขอบคุณคนใกล้ตัวมากแต่ว่า
แต่จริง
เช็คนี่คือหมายว่า
เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาเคสนี้คือเราเช็คเงินในยอดบัญชีเราก่อนไหมก่อนที่จะโอนคืนเข้าไปว่าว่าเข้ามาจริง
ใช่ใช่เช็คเช็คครับเช็คเพราะว่าเห็นว่ามันมียอดเงินเข้ามาจริงเป็นชื่อเขาจริงเพราะเราขอสลิปเขามาด้วย
ค่ะ
ๆอืม
เออเราเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรเพราะเราก็โอนกลับคืนเขาไป
ตอนเขามาขู่ตกใจไหม ว่าอะไร
ไม่ตกใจแต่ผมรู้สึกว่าแบบ
อะไรวะ
เฮ้ยใจเย็นสิบอกว่าทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ๆแต่จะแปลกใจไหมว่าเขาโอนมาได้ไงตรงบัญชีเราได้ยังไง
เออ
หลายคนงงว่าเออมีเบอร์ได้ไงมีอะไรอย่างเงี้ยได้ไง
คือผมผมเข้าใจนะมันเหมือนแบบ ไม่ไม่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจโอนให้ผมหรอกแต่ว่าแบบ
กดผิด
เวลากดพร้อมเพย์อ่ะมันเหมือนแบบกดเบอร์กดเลขผิดอะไรเงี้
กดเลขผิด
อ่า
ยเขาก็พูดกับผมว่าเขากดเลขผิดคือณตอนนี้ผมพูดจริงผมไม่ไม่ได้มองถึงว่าใช่มิจฉาชีพหรือไม่ใช่นะแต่ว่าแบบณตอนนั้นเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเขาโอนมาผิดจริงเรารู้สึกว่าถ้าเขาไม่ได้เขาอาจจะเดือดร้อนเราก็พอเราเห็นหลักฐานเห็นว่ามียอดเงินเขาจริงก็เลยโอนคืนเขาไป
เออ ได้เช็คยอดหลังจากนั้นไหมว่ามันจะมีอะไรโดน
เช็คตลอดเพราะว่าพอมีคนถามว่าระวังจะมีเรื่องมิจฉาชีพแบบนี้นะผมก็ดูยอดเงินในบัญชีตลอดครับก็ไม่มีอะไรส่วนใหญ่จะเป็นการซื้อของของผมเองมากกว่า
โดนโดนแฮ็ก
แล้วอย่างธนาคารได้บอกพี่เกรทไหมคะว่าแบบวิธีป้องกันเบื้องต้นว่าแบบว่าจะยังไง
ครับ โอเคคือส่วนตัวพอเจอเรื่องนี้แล้วพอมีคนเตือนอ่ะผมก็ไปคุยกับธนาคารเลย
ค่ะ
เพราะผมอะอยากรู้ว่าการที่เขาอาจจะรู้ชื่อเรา
อืม
รู้เบอร์โทรเราแล้วเนี่ยเขาสามารถที่
ทำอะไรได้
ทำอะไรได้บ้าง
จะไปทำอะไรได้มากกว่านั้นไหมแต่ว่าโชคดีที่ธนาคารเขาก็ยืนยันกับเราแล้วก็พูดตรงๆว่าการที่มีข้อมูลแค่เนี้ยครับ เขาไม่สามารถไปไป ล้วงข้อมูลเราหรืออะไรต่อไปได้อะไรประมาณ
ลอง
อันนี้เป็นครั้งแรกที่โดนแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
กับมินนะ
ก็จริงๆก็เป็นครั้งแรกที่โดนแต่ว่าก็พูดตรงว่าตอนนี้ผมแค่ยังไม่ได้มองว่านี่คือหลอกหรือนี่คือเรื่องจริงอะไรเงี้ยแต่ว่า เหตุการณ์แบบนี้ก็อยากเตือนทุกคนไว้ว่าโอเคเช็คดีๆแล้วก็
ระวังตัว
อย่าเพิ่งโอนให้ระวังตัวดีๆครับ
เบอร์ที่ผูกกับพร้อมเพย์จะเปลี่ยนเลยไหมครับ
ก็คงเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับเลขสวยด้วย
เรียกสวยด้วย
ครับ อันนี้คุย
แต่หมายความว่าเลิกไงอย่าเอาเบอร์ไปผูกกับพร้อมเพย์ไงเพราะมันผูกกับทางอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย
อวด คือส่วนตัวนะผมคิดว่าคนก็ใช้พร้อมเพย์มันก็สะดวกไงแต่แต่อันเนี้ยก็ต้องบอกว่าให้ตัวเราอ่ะ
ขอขอเกตหน่อยแป๊บนึง
ต้องต้องระวังตัวเองเพราะว่าตอนนี้ก็มี
หลักรอจังหวะ
มิจฉาชีพหลากหลายรูปแบบมากๆครับ
เกตนิดนึง พี่เกต
ครับ
ขอนิดนึงเห็นบอก <laughs> รอจังหวะเหมือนไปออกรายการบอกว่าเหมือนเคยจีบแพทน่ะในรายการที่แบบว่าไปเปิดเผยกันอะไรอย่างเงี้ยไปพูดเล่นๆกันในนั้นอ่ะ
ครับ อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
เห็นบอกแข่งกับพี่บอยด้วยตอนนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีอันนี้ด้วยเหรอ
เออ
เอาออกรายออกรายการมีจริงแต่ว่าก็ไม่มีอะไรนะคือตอนนั้นก็แบบเหมือนเพิ่งเข้าช่องใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็เจอเขาอะไรเงี้ยแล้วผมก็ได้เล่นละครกับเขาด้วย
อืมเห็นบอกว่าตอนนั้นไม่กล้าจีบเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ เออหมายถึงว่าไม่ผมไม่กล้าจีบแพทเงี้ยเหรอ ไม่ไม่ได้มีอะไรนะซึ่งจริงๆเราพอเห็นเขาอะว่าเขาแบบเออน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เล่นละครด้วยกัน แล้วพอได้เล่นละครด้วยกันได้รู้จักนิสัยใจคอกันก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า <laughs> ให้รู้ว่ายิ้มให้รู้ว่ายิ้ม
คือตอนแรกคิด ตอนแรกคือคิดว่าจะจีบใช่ไหมครับตอนแรก
พี่มันเป็นมันเป็นการพูดแซวๆกันเฉยๆแต่ว่าผมอะแค่รู้สึกประทับใจผู้หญิงคนนี้เฮ้ยน่ารักอะไรอย่างเงี้ย